ชื่อภัทรพรภูริทิพย์ครับผม สุขภาพครับผมปวดเอวปวดขา
ปัญหาชีวิตสุขภาพไม่ดี
ครับ
เป็นโรคอะไรบ้าง
ปวดเอวปวดขาครับผมตามเส้นเอ็น
ปวดเอวปวดขา
ปวดเอวปวดขา มีเรื่องเด็กหรือเปล่า
มีหนึ่งครับผม
มีเด็กค่ะ
โดยตรงหรือเปล่า
แฟนแท้งครับผม
แฟนไปทำแท้ง
ไม่
แท้งเอง
หลุดเองครับผมตั้งใจจะเอาเขานั่นแหละ
อ๋อ
แต่มันหลุดครับ
ปวดเอวปวดขาสุขภาพไม่ดี การเงินโอเคเปล่า
โอเคครับ
การเงินยังโอเค
รับขันมีรับขันด้วยค่ะ
เป็นอะไรนะ
มีรับขัน
มีรับขันด้วยค่ะ
รับขันด้วยอีกหนึ่ง กี่ขันทั้งหมด
ขันเดียวครับ
ขันเดียว
งั้นถามเลยนะท่านเอ๋ย ขันเลยขันอะไรหนอ ขันอะไรรับมาอะไรพอ ขันนั่นหนอให้คุณหรือกระไร
ขันพ่อแก่ครับผม
ปู่พ่อแก่ฤาษีพ่อแก่
เพราะแก่อะไรท่านไหนถามกันให้ชัดเจนหน่อยนะสิ
ตอนที่รับมาเขาบอกว่าปู่เจ้าสมิงพรายครับ
ปู่เจ้าสมิงพราย
รับมานานหรือยังเอ๋ย
ประมาณ8 ปีแล้วครับผม
ทำไมเลยถึงไปรับมาหนอ
มัน ตกบันไดพลอยโจรครับผม
วัยรุ่น
แต่ก่อนไม่รู้เรื่องพวกนี้ครับ
ไม่รู้ก็ไปไหนก็
พี่สาวพาไปก็เลยบอกว่าดีๆก็เลยรับมา
รับมาแล้วดีไหมเล่าพอ
มีแต่ผีครับผม
นั่นแหละหนอถึงถามเช่นนี้ไง ให้ออกจากปากเขาเองท่าน นั่นแหละหนอไปรับส่งเดชหรือกระไร รับมาแล้วดูแลไม่ได้ท่าน มีศีลธรรมมีบ้างไหมเล่าเอ่ย
ศีลห้าครบเปล่า
ไม่ครับ
ไม่ครบครับ
นี่ไงเล่าจะเอายังเอ่ยเอ่ย
อ้าว ก็ผิดพลาดไปแล้ว กรรมก็รับไปแล้ว จะขอยุติไปเลยดีกว่า ใช่ไหม
ครับ
นั่นแหละท่านเอ๋ย มีผีเลยอยู่ในนั้นหนอ ขันตอนนี้อยู่ที่ไหนพอ
เอาไปทิ้งป่าในวัดครับผม
ถึงไปทิ้งนั่นหนอก็ขออยู่ด้วยเอ๋ย
ผีอยู่ขันไป
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ผีอยู่ในตัวอยู่ในบ้าน
ผีคงไม่โง่เลยอยู่ในขัน ผีมาในขันก็จริงท่าน แต่ผีนั่นขออยู่กับคนดีกว่า
คือโยนขันไปเข้าคนเลยใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
ทุกวันนี้อยู่ด้วยกันนะเปล่า
อยู่เลยนั่นแหละนะ ไหนจะเด็กอีกนั่นค่ะ นั้นถามหนาว่าเด็กหญิงหรือชาย
ไม่รู้ครับผม
เป็นชายอีกแหละท่านเอ๋ย
ยังไม่ ชายชาย
จะเฉลยเลยหรือยังไงหนอ
เฉลยเลย พร้อมจ่ายเปล่า
พร้อมครับ
พอเมื่อไหร่กันเล่าพอ
พร้อม
อย่าเบี้ยวหนอผีมันโหดหนาเอ๋ย หากข้านี้ปล่อยผีออกมาเลย เดี๋ยวมันว้าว
เนี่ยผีอยู่ในตัว
ผมก็ว่า
เขาจะจ่ายและให้ไปเกิดตามนี้ แล้วเป็นไงอารมณ์หงุดหงิดหรือเปล่าเวลาผีอยู่
สุดยอดเลยครับผม
อยากจะตีกับคนมากเงี้ยใช่ไหม
มันโมโหมันหงุดหงิดโดยไม่มีเหตุผลครับ
พร้อมที่จะบู๊เหรอ
ไม่มันโมโหเองโดยอัตโนมัติ
ใคร มันโมเหงโดนไม่รู้สาเหตุ
ครับ
บางทีคนเดินผ่านมาก็อยากจะลุยกันแล้วเหรอ
กับคนอื่นไม่เป็นไรกับภรรยาตัวเองโมโหมาก
เหรอ
ครับ
แล้วขึ้นแล้วลงยากก็ป่ะ
แป๊บเดียวครับผม
แป๊บเดียวเป็นแบบนี้ พร้
ครับ
อมวีดพร้อมวายพร้อม
ครับ
อ๋อเป็นมานานนะป่ะ
นานแล้วครับผม
คนในบ้านไม่ตกใจกันเหรอ
ไม่ได้โวยวายขนาดนั้นครับผมแต่ว่าความรู้สึกมันโมโหเราเอง
ไม่ได้วายมันร้อนอยู่ข้างใน
ครับมันโมโหแต่เราก็
เฟี้ยงข้าวเฟี้ยงของไหม
สงสัยตัวเองอยู่ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้แต่ก่อนเราไม่เคยเป็น
อ๋อเวลาเสือสมิงแบบว่าเขาไม่รู้ตัวไง คำรามขึ้นมาแบบ
เพราะแต่ก่อนเราเป็นผู้ชายหลั่นล้าเป็นอารมณ์ดีตลอดอย่างเงี้ย กลายเป็นคนมาอารมณ์
แล้วหาทางไปแก้นานนี่ยัง
ก็หลายสำนักแล้วครับผม
หลายสำนักเลยเหรอ
ครับจนไม่อยากจะไปที่ไหนเลย
ไม่สำเร็จ
ไม่สำเร็จครับแก้ยากมาก
เหรอ
นี่ก็เทวดาแก้ให้นะครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม
ร้อนอยู่ข้างในเหรอร้อนเป็นพักๆหรือร้อนเป็นวัน
มันไม่ร้อนมันก็เวลาอะไรไม่ได้ดังใจนี่มันจะวืดเลยครับผม
ผิดหูก็ไม่ได้อะไรใช่ไหม
ครับ มันวืดขึ้นมาเลย
เหรอ
เหมือนปอดมันจะแตกเลยครับผม
เหรอ
แต่ว่าผมโชคดีอย่างหนึ่งคือมันยังมีอะไร
แล้วกลัวใครบ้าง
นะฮะ
แล้วกลัวใครบ้างเวลาขึ้นแล้วอ่ะ
แบบไหน
หมาว่าสมมติเราเป็นแมวใช่ไหม
ไม่ใช่ขนาดนั้นครับผมมันแค่โมโหหงุดหงิดเฉยๆ
วูบอย่างเดียว
ครับโมโหอย่างเดียว
อ้าวเป็นไง เสือสมิงเหรอ
ปู่เจ้าสมิงพรายครับ
อ้าวปู่เจ้าสมิงพรายขอเชิญเลยบริวารทั้งหลายออกมาเลย บัดนี้ถึงเวลาเคลียร์กันแล้ว เขาทำผิดทำถูกอย่างไรไม่พอใจด้านไหน จะให้จัดการอย่างไร ไปรับมานี่ไม่รู้สาเหตุอะไรเลยเหรอ ว่าเขาต้องมีกติกาอะไรบ้าง
ไม่รู้เขาบอกว่าเอาไปไว้บ้านบุญบูชาพระ
หนูมาก่อนดีกว่าหนูเป็นลูกอ่ะมันเป็นผีรู้ไม่รู้เรื่องหลวงตาเดี๋ยวหนูพูดแทนดีกว่ามันเอาจะนั่งขึงแล้วก็ตาขวาง
แล้วเขาไม่ตะปบเธอเหรอ
ประกอบที่หนูรีบมาก่อนเนี่ยปู่จับมันไว้ผูกไว้ในเสาเนี่ย
เหรอแสดงว่าเธอก็ฤทธิ์เยอะกว่ามันเดีย
หนูก็สู้ไงเพราะหนูก็มีสิทธิ์เป็นลูกไง สิทธิ์โดยธรรมชาติ
คือพูดง่ายมีกฎหมายอยู่ในมือ
ใช่
เออ
มันก็ไม่สามารถที่จะทำเราได้
เออ
หนูเลยมาก่อนเลยให้มันนั่งตาขวางอยู่นั่นแหละ
เคลียร์เอากินเรียกว่ารับผลประโยชน์ไปก่อนดีกว่า
ครับ
ตามนี้ชื่ออะไร
ครับ ชื่อเกษมครับ
เกษมลูกแท้
ครับแท้ครับ
ชายใช่ไหม
เด็กชาย
เด็กชายครับผม
ใช่เกษม เห็นเหตุการณ์ทุกอย่าง
ก็เห็นหน้าหลวงตา
ร่วมด้วยเปล่า
ร่วม
เหรอ
มันก็สนุกดี
เหรอ นึกหมั่นไส้ก็กระทืบสักที
ใช่
บ่อย
บ่อย
อันนี้ก็เจ็บป่ะ
เจ็บ
สุดๆเลยครับ
เหรอ
บอกว่าเจ็บสิ
ครับ เจ็บ
สุดๆเจ็บสุดๆ
กระทืบแล้วไม่เจ็บ กระทืบแล้วไม่เจ็บก็เสียชื่อใช่ไหม
ใช่ ถ้าบอกว่าไม่เจ็บนะจะเพิ่มกำลังดี
ตามนี้
ผมกลายเป็นคนเสพติดใน การนวดครับผม
เหรอ
ครับ
เสพติดการนวดไปแล้วตอนนี้เพราะมันเจ็บ
เจ็บ
เสือชอบนวดเคลิ้มเคลิ้มเหมือนแมว
พอเจ็บขึ้นมาเข็ดเลยเหรอแบบว่ามันขยาดเลยเหรอ
ไม่มันเจ็บแล้วมันปวดพอมันปวดผมก็ไปนวด
ก็เลยไปนวด
ต้องไปนวด
ครับพอนวดแล้วมัน
หายไหมล่ะ
ก็ดีขึ้นแต่มันหายสักพักเดียว
ไม่หาย ก็นวดก็หาย
ก็นวดก็โดดออกไง
เหรอจ่ายเงินด้วยให้มันเสียเงินด้วย
จ่ายเงินด้วย
เสีย
ใช่
กลับมาเจ็บมาอีก
ใช่
เสียเยอะมากครับผมการนวด
เหรอ
ผมนวดมาทั้งประเทศเลยครับผม
ผลงานเกษมและ อะไรสมิงเหรออะไรนะ
ไม่ใช่เขาชื่อคม
ไม่ใช่
เขาชื่อคมเหรอ
ผีชื่อคมผมตามหาตัวนานละ
ไม่ต้องตามหาหรอกอยู่แล้ววันเนี้ย
เขาเป็นบริวาร
เดี๋ยวได้เคลียร์กัน
เคลียร์กันเลย
คมนี่เขาเป็นสมุนของใคร
คมนี่เหรอ มันเป็นผีอะที่หลวงตา
เป็นผีของ
ผีมีระดับเปล่า
ไม่มีอ่ะ
อืม
แล้วมันร้อนหรือไงผีมันผีเกเรไง
ใช่ มันเหมือนผีที่พูดไม่รู้เรื่องอ่ะผีเชมิงอ่ะ
พูดไม่เรื่องเหรอ
ตัวดำๆครับผม
ตัวดำๆใช่
เหรอ
ตัวดำๆหลังข้ามๆแค่
เหมือนอสุรกายเหมือนเปรตอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ สุรกายเปลี่ยนอ่ะ
มันก็เป็นไอ้พวกผีพายอะไรพวกไอ้ผีอะไรว่าผีอะไรว่าผีสาง
คันหัวเลยมันหน้าหนาวไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันแล้วเอาแชมพูหน่อยนะหลวงตา
มันไม่อาบน้ำเลยเหรอ
หนูพูดถึงหนู
อ๋อ
คันหัวมาหลายวันมันหนาวไม่ได้อาบน้ำ
ก็อยู่กับมันมากเลยก็ไม่อาบเหมือนกันใช่ไหม
ใช่มันหัวหยิกๆดำๆอ่ะ
เหรอ
มันฉาบด้วย
มันเป็นสางหรือว่าเป็นอะไร
ผีช้างอ่ะอสุรกายพวกอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ครับผมคล้ายๆอย่างนั้นครับผม
ไอ้คมเป็นสางเหรอเป็นอสุรกายเหรอ
ครับ
ใช่
พูดไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
พูดไม่รู้เรื่องหลวงตาอย่าไปพูดกับมันเลยหนูพูดแทน
เหรอเธอพูดไม่รู้เรื่อง
ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันแต่รักมันดังมา
ไหว้ ไหว้ไหว้พระก็ไม่เอาพระทำบุญให้ก็ไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ผมนั่งสมาธิเขาก็ไม่ให้นั่ง
ใช่
ไม่เลิฟแล้ววัวอะไรจริง
ไม่เอาเลย
แต่หนูนั้นเป็นเด็กดีนะเขานั่งสมาธิหนูก็นั่งข้างๆ
อ๋อเหรอ อ่ะ
เขาเรียกว่าอะไรไม่ปฏิเสธแล้วก็ไม่สนับสนุน
ไม่ส่งเสริมอะไรทั้งสิ้น
ใช่
ไม่ช่วยด้วย
ไม่ช่วยด้วย
อ่ะก็เสียมาก่อนเลยดีกว่า
ครับ
กินอะไรบอกไป
กินนมดา
พูดไปเลย
กินข้าวขาหมูอ่ะกินข้าวมันไก่กินสเต็กก็ได้กิน ผัดไทยก็ได้นะหลวงตา อะไรนะ ซูชิก็ได้นะหลวงตานี่มันขายในตลาดเยอะแยะเลยอ่ะกับข้าวเยอะแยะเลยอ่ะ ปลาทอดก็กินนะปลานึ่งก็กินกินได้หมดแหละหลวงตาก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟก็เอา
จบอ่ะ
เย็นตาโฟก็อร่อยนะหลวงตา
จดเย็นตาโฟขนม
ขนมก็กินครับกินช็อกโกแลตหลวงตา
อืม
แค่นั้นแหละขนมกรอบๆก็ได้แค่นี้แหละ
จะมัน
แต่ไม่ใช่น้ำเลยน้ำ
น้ำ
ชาทางเซเว่นเลย
โค้กน้ำเป๊ปซี่น้ำโค้กสไปซ์น้ำบลูเบอรี่น้ำโค้กแดง
จบ อาหารได้แล้วการกินเสื้อผ้าไปเลย
เสื้อผ้าเอาครับ เอาเสื้อยีนแล้วกันมันหนาวนะหลวงตา
เออเอาไป
เอาเสื้อยีนเอากางเกงยีนรองเท้าผ้าใบก็พอแล้วครับ
ตามนี้5 ขวบ
5 ขวบนะหลวงตา
5 ขวบตามนี้
ชื่อกระเฉมนะครับ
ปล่อยสัตว์อะไร
ปล่อยครับ
ว่าไป
ปล่อยปลาไหล10 ตัวครับ
10 ตัวปลาไหลยัง
แค่นั้นแหละครับ
พอ อ่ะ
เอาเต่าด้วยไหม
บวชกี่วัน
เอาถ้าเขาให้เต่าด้วยเอา
เอาเต่าด้วย
เต่า2 ตัว
บวช เกษมบวชกี่วัน
กระเฉมบวช15 วันหลวงตา
15 วัน เกษมบอกไอ้คมเด้ กี่วันแล้วไปเลยแยกย้ายกันไปเลย
แล้วหนูทำให้นะหลวงตานะตาใจเย็นๆก่อนนะ
นะ เออ
มันไม่ยอมพูดเดี๋ยวก่อนนะ
เออ ไป
เขาบอกว่าบวชให้เขา12 วันหลวงตา
บวชหรือเปล่าให้คมอ่ะ
บวชครับ
บวชเถอะนะถ้าไม่บวชนะแย่เอานะ
อยากแก้นานแล้วแต่หาไม่เจอ
อีกหน่อยจะเดินไม่ได้นะ
เหรอ
ใช่
ไอ้คมมันเล่นหนักเหรอ
ใช่เพราะตอนนี้อย่างน้อยอ่ะหนูยังอยู่หนูยังช่วยกันใช่ไหมแต่ถ้าหนูไปแล้วไม่มีใครดูแลพ่อแล้วนะโอ้หนูนี่เป็นคนดีมากเลยนะหลวงตา
อืม ดีมาก
ช่วยดูแลเขา
ยังปกปักรักษา
ใช่หนูยังไงนะหนูโกรธแต่หนูก็ยังเขายังเป็นพ่อลูกอยู่ใช่ไหม
พ่อเรา
เออ ใช่อย่างน้อยเขาก็ไม่ได้ตั้งใจให้หนูตายหรอกแต่หนูก็หลุดมาเองใช่ไหมแต่หนูก็ยังมีความดีที่แบบว่าช่วยยับยั้งเขาน่ะ
เอ อความดีนี่ทำให้ได้ไปเกิดดีแล้วกันตามนี้
ครับ
อืม แต่ว่า
เขาบอกว่า เอาผ้าไตรด้วย
เอาพระไตรเหรอ
ใช่
ไอ้คมเหรอ
เขาจะได้เปลี่ยนเป็นคน
เป็นคนเป็น
ใช่และหนังสือสวดมนต์ และเทียน1คู่หลวงตา
อ๋อ
เทียนหรือตะเกียงก็ได้นะหลวงตานะหรือไฟฉายก็ได้ที่มันมีแสงสว่าง
สา สว่างหน่อย
ใช่เอาให้เขานะ
คมจะเปลี่ยนเป็น ธรรมะแล้วใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวก่อนนะจะอะไรอีกอ๋อเขาบอกว่าปล่อยสัตว์ก็ได้ปล่อยให้เขาหน่อยปลาหมอสัก10 ตัวปลาไหล10 ตัวก็ได้หลวงตา
อ่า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 
ส่วนอาหารการกินเหรอเขาก็ชอบหมูดิบไก่ดิบนั่นแหละนะแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นคนแล้วก็ไก่นึ่งสักตัวเป็ดสักตัวก็ได้ มันกินเยอะกว่าหนูอีกนะเนี่ยหลวงตา
เหรอ
ที่คิดดูแล้วอะเนาะ เยอะกว่าหนูอีกนะเนี่ย
อาจจะไปอิจฉามันเลย
ไม่ให้อิจฉาเหรอ
สงสารมัน
แค่รู้สึกว่ามันผิดปกติ
เหรอมันก็ยังเป็นคนดีแล้วไง ตามนี้
ได้หลวงตา
ส่งเสริมมันไป
ใช่ ได้หลวงตา
12 วันบวชพร้อมกันเลยเปล่า
ครับครั้งเดียวเลยครับผม
อ้าวชุดขาวด้วยหลวงตา
เอาชุดขาวด้วย
ใช่ ก็ก่อนจะมีผ้าไตรก็ต้องใส่ชุดขาวก่อนเนาะ เออชุดขาวก่อน
สาธุ
รองเท้าแตะคู่หนึ่งนะหลวงตา รองเท้าแตะ
มันเท่าแต่คู่หนึ่ง เกษมกับคมไปเกิดพร้อมกันนะเปล่า
ไปได้เหรอหลวงตา
นะ
เขาจะทำให้ได้พร้อมกันเหรอ
จะยาวเลยครับ
ก็นี่เขาก็บวชพร้อมกันไง
ได้หลวงตา
27 วัน
15 กับ 12ใช่ไหม
โอ้ยเลข
27 27 27
27ไม่ค่อยสวยเลยเนาะ30ก็สวยนะหลวงตานะ
30 วันได้ไหมคะ
อีกแล้วอีกแล้ว
ได้
30 วันก็ได้อะ
เพิ่มอีก3 วันก็เป็นเดือนไปเลย
ครับ
นี่ไงเขาเรียกว่าโปรโมชั่นของแถม
ดูมัน
หนูก็ชอบของแถมนะ
ทำให้ก็
ได้อย่างนั้นแถมเบอร์เกอร์ได้อีกไหมอ่ะ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ได้ เดี๋ยวผมซื้อให้
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
นี่เขาบอกว่าได้
อ่าได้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 
เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังตามนี้ตามรายการไปก่อน
ครับ
สังฆทานมีแล้วดอกไม้มีแล้วเสื้อผ้า
สังฆทานของผีคมยังไม่ได้เลย
อาคม1ชุดแล้วกันสังฆทานอีก1ชุด แล้วก็ บวชวันไหนเนี่ย
หลังวันที่15 มกราครับผม
15 มกราเจอกันตามนี้
หลังครับ
หลัง15งั้นก็เป็น
16 17 18
ประมาณนี้
20 30ก็จะ
ไม่ถึง
ไม่เกินเท่าไหร่
ไม่เกิน20ครับผม
ไม่เกิน 20
ไม่เกิน 20
เดี๋ยวพ่อไปเคลียร์ให้
ตามนี้
ครับ
ไปได้
คิดว่าคงไม่ผิดนัดกันเนาะ
ไม่ผิดแล้วผิดก็เดี๋ยวก็ทืบอีกไง
นั่นน่ะสิ
หาไม่ผิดหรอก
มันก็เดี๋ยวมันก็เหนื่อยแล้วนะ
พ่อหามา8 ปีแล้ว
เจอแล้วนะทีนี้เจอกันแล้วแต่ผมชื่อเกษมนะ
เจอแล้วต้นตอ
จ้า
จ้า
เกษมตามนี้โชคดี
ครับอย่าลืมของแถมเบอร์เกอร์นะ
see you
จ้า
โชคดีไป
ลาหลวงตาครับ
ยังยังไม่หมดอาจารย์
จ้าดี
ครับอันนี้ไป
สัก